วันนี้เราจะมาทำการทดสอบหัวสปริงเกอร์ทั้ง 5 หัวนะครับ โดยต่อเข้ากับปั๊ม C451 นะครับ เราจะมาทดสอบกันดูว่าระยะแต่ละหัวมันกี่เมตร แล้วก็การปรับแต่ละหัวมันปรับยังไงบ้าง การพ่นของน้ำมันออกเป็นลักษณะยังไง ไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ ผมทีจาก MR.THAIWATER นะครับ วันนี้เราอยู่ที่สนามฟุตบอลนะครับ วันนี้ผมนำปั๊ม C451 แบบ pressure แรงดันมาต่อเข้ากับหัวสปริงเกอร์ทั้ง 5 หัว พร้อมกับขาปักนะครับ มาดูสเปคปั๊มก่อนว่ามีอะไรบ้าง สเปคปั๊มตัวนี้ใช้ไฟบ้านนะครับ 220 โวลต์ AC นะครับ อัตราการให้น้ำอยู่ที่ 1,200 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ แรงดันจะอยู่ที่ 4.2 บาร์นะครับ 4 หัวพลาสติกนะครับ สามารถปรับได้ 0 ถึง 360 องศา เกลียวต่อนะครับ จะเป็นเกลียวนอกขนาด 4 หุนสามารถปรับได้ 0 ถึง 360 องศา เกลียวที่ใส่จะเป็นเกลียวนอก 4 หุนนะครับ อันนี้จะเป็นสีเหลือง สามารถปรับได้ 0 ถึง 360 องศา เกลียวนอก 4 หุนนะครับ SP7 ตัวนี้จะต่างกับเพื่อนนะครับ ตัวนี้ไม่สามารถปรับได้นะครับ อันนี้มันจะหมุน 360 องศา